สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแถลงข่าวความสำเร็จสรุปผลงานเด่นในปี 2563 ไทยทำได้นวัตกรรมเด่นวัคซีนโควิด พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้กล่าวว่าในปี 2563 ที่ผ่านมาเป็นปีแห่งความสำเร็จของอว.ด้วยการนำวิทยาการต่างๆมาพัฒนาประเทศไทยโดยในปีนี้ผลงานที่โดดเด่นของอว.ที่สำคัญคือการทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่จัดการด้านการรับมือโควิด -19 ดีที่สุดในโลกและเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งคือประเทศไทยสามารถคิดค้นและพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ได้ถึง 2 ตัวได้แก่วัคซีน mRNA เทคโนโลยีใหม่ยังไม่เคยใช้ในมนุษย์ใช้แบบเดียวกันกับบริษัทไฟเซอร์และบริษัทโมเดอร์นาซึ่งขณะนี้เราจะเริ่มที่ทดลองในมนุษย์ในอีกไม่กี่เดือนนี้ค่ะและล่าสุดนะคะคือการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จากใบพืชสำเร็จแล้วในระดับห้องปฏิบัติการ โดยบริษัทใบยาโฟโตฟาร์มจำกัดและคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสตาร์ทอัพที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท CU Enterprise จำกัดก่อตั้งขึ้นโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามนโยบายของอว.พร้อมก้าวไปอีกขั้นในการพัฒนาวัคซีนได้เองตั้งแต่ต้นน้ำลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ส่วนผลงานเทคโนโลยีอวกาศภายใน 4-5 ปีจากนี้ไปประเทศไทยจะทำดาวเทียมระดับ 50-100 กิโลกรัมและต่อจากนั้นอีก 3 ปีก็จะทำดาวเทียมที่แปรสภาพเป็นยานอวกาศไม่ใช่แค่ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกแต่จะเป็นพลังงานที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขับเคลื่อนด้วยความเร็ว 30,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าถึงระบบโคจรรอบดวงจันทร์ภายในระยะเวลา 1 ปีมีระบบบังคับจากโลกส่วนหนึ่งของการขยายความสามารถทางอวกาศเพราะปัจจุบันโลกกำลังพูดถึงเศรษฐกิจอวกาศและจะเป็นหนทางสำคัญที่จะทำให้ประเทศหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางประเทศไทยกำลังจะสร้างวิธีคิดใหม่ว่าเราสามารถทำได้ถือเป็นความสำเร็จของวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์คาดว่าจะใช้งบประมาณ 3,000 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะตลอดปี 2563 อว.ยังมีบทบาทสำคัญในการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขจากโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยในสังกัดอว.กว่า 20 แห่งทั่วประเทศในการทำงานร่วมกับสาธารณสุขมาตั้งแต่การระบาดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งในส่วนของบุคลากรเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมปฏิบัติหน้าที่รองรับผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถผลงานนวัตกรรมอาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคลากรทางการแพทย์โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการนวัตกรรมชุด PPE Disposable Coverall Level 4 นะคะรุ่นเราชนะ สำหรับปฏิบัติงานในสภาวะที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสในสภาวะเสี่ยงน้อยถึงปานกลางหรือการทำหัตถการที่มีเลือดกระเด็นใส่น้อยชนิดใช้ซ้ำได้ครั้งแรกของโลกที่สามารถซักและใช้ซ้ำได้ไม่น้อยกว่า 20 ครั้งค่ะ
ครับชุดป้องกันไวรัสโควิดที่กรมวิทยาศาสตร์บริการเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนะครับในช่วงที่มีการระบาดเนี่ยเราก็ทำหลายอย่างนะครับ ทำทั้งการทดสอบชุด PPE เราเรียก PPE นะฮะเป็นอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเนี่ย ที่เราเรียกว่า cover all ก็คือคลุมทั้งตัวสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ใช้เวลาต้องรักษาผู้ป่วยนะครับหรือสัมผัสกับผู้ที่ สงสัยว่าจะติดเชื้อนะครับซึ่งอันหนึ่งที่เราทำก็คือ ที่ทำรุ่น PPE ที่แบบใช้แล้วทิ้ง เนี่ยก็คือ มีระดับความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ มันจะต้องสามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้นะครับเราก็ต้องมีการทดสอบหลายอย่างตั้งแต่ดูเรื่องของ คุณภาพของผ้าเรื่องการตัดเย็บนะครับเรื่องต้านแรงดันเพราะว่าถ้าเกิดมันมีแรงดันเข้าหรือออกเนี่ยถ้าเกิดมันทะลุผ่านได้ก็อาจจะมีไวรัสผ่านได้นะครับอีกอันหนึ่งที่เรามีส่วนร่วมในการออกแบบและกำหนดข้อกำหนดรวมถึงทดสอบด้วยก็คือแบบใช้ซ้ำได้นะฮะที่เราเรียกว่า รุ่นเราสู้เนี่ยนะครับใช้แล้วซ้ำเนี่ย คือถ้าแบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยราคามันจะแพงแล้วก็เราต้องใช้จำนวนเยอะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ซื้อมาแล้วก็ได้จำนวนมากแต่ว่ามีบางสถานการณ์ที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบรุ่นที่มีข้อกำหนดสูงขนาดนั้นเราสามารถเอามาซักใหม่แล้วก็ใช้ซ้ำได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นการใช้ อุปกรณ์ป้องกันในระดับที่เรียกว่าระดับที่ต่ำลงมาหน่อยเพียงพอกับสถานการณ์นะครับซึ่งอันนี้ก็จะได้เทียบเท่ากับระดับมาตรฐานคือเราทุกอย่างเราทำอิงตามมาตรฐานต่างประเทศตลอดนะครับถ้าไม่มีการฉีกขาดเนี่ยใช้ซ้ำได้อย่างน้อย 20 ครั้งเราก็ลองคิดดูอันนึงใช้แล้วทิ้งอันนึงใช้ได้20 ครั้งเนี่ยอันไหนจะถูกกว่ากันนะครับในการทดสอบเนี่ยมีการทดสอบหลายๆอย่างรวมถึงอันหนึ่งที่เราทดสอบก็คือการทดสอบ การซึมผ่านของเลือด เพราะอย่าลืมว่าอันนี้เราใช้ ในบริบทที่อาจจะมีการกระเด็นหรือมีสารคัดหลั่งหรือมีเลือดกระเด็นมาได้เราก็ต้องทดสอบว่าเลือดสามารถซึมผ่านPPE ที่เราพัฒนาขึ้นได้หรือเปล่านะครับ นอกจากตัวPPE แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอื่น เช่นหน้ากากผ้าอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ เพราะเวลาคุณสวม เครื่องป้องกันเนี่ยคุณก็จะหายใจลำบาก คุณก็ต้องมีช่องทางให้อากาศบริสุทธิ์เข้าไป แต่อากาศบริสุทธิ์เนี่ยมันก็ต้องกรองไวรัสออก เพราะว่าเครื่องนี้จะใช้ในสถานการณ์ที่อาจจะมีไวรัสอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ เครื่องนี้ก็เราเรียกว่า air purifying คือทำให้อากาศบริสุทธิ์ แล้วเข้าไปสำหรับผู้ที่สวมในนั้นเนี่ยจะได้อากาศบริสุทธิ์ โดยไม่มีเชื้อไวรัสหรือ เชื้อจุลินทรีย์หรือสิ่งปนเปื้อนอื่นเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำในสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา แล้วเราก็เชื่อว่าในสถานการณ์ขณะนี้สิ่งที่เราได้พัฒนาร่วมกับหน่วยงานอื่นเนี่ยก็ยังมีที่ใช้และก็จะขยายการพัฒนา มากขึ้นครับขอบคุณครับ